มันแห้งเอง แอลกอฮอล์จะฆ่าเชื้อได้ตอนที่มันแห้ง ตอนที่มันแห้ง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าพอทาแล้วก็เอามือเช็ดหรือว่าเป่าให้มันปล่อยให้มันแห้งเอง มันถึงจะฆ่าเชื้อได้ มันจะฆ่าเชื้อตอนนั้นนะ ไม่ใช่ว่าพอเอาเจลใส่มือถูถูถูแล้วก็รีบไปเช็ดออก หรือว่าเอาไปเป่าพัดลมให้มันแห้ง ต้องปล่อยให้มันแห้งเอง แล้วก็ความเข้มข้นที่เหมาะสมก็คือตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถึงจะฆ่าได้ เพราะนั้นที่สำคัญที่สุดที่จะป้องกันโควิดก็คือ หนึ่ง ใส่หน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยถ้าเป็นพวกเราที่ไม่ใช่คนที่อยู่ในโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องต้องดูแลคนไข้โดยประจำเนี่ย ก็สามารถใช้เป็นหน้ากากผ้าได้ มีความปลอดภัย ใช้ได้ผลป้องกันได้ แต่ที่สำคัญกว่าหน้ากากก็คือ ต้องล้างมือ ล้างมือทำยังไงถึงจะล้างมือได้สะอาด รู้ไหม ล้างมือ ล้างมือมีกี่ขั้นตอน เจ็ดขั้นตอน หนึ่ง สอง อ่ะ ง่ายๆ ถ้าจะให้จำได้ง่ายๆ หนึ่ง เฉียง อ้าว มือถูกัน ถูเฉียงเฉียง เฉียง สอง หน้า หน้ายังไงทำยังไง หน้าก็คือทำแบบนี้ หน้า สาม หลัง หลัง สองข้าง หลัง สี่ ปั้น กำปั้น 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 ต่อไป ห้า โป้ง โป้ง ต่อไป หก ปลาย สุดท้ายคือ ข้อ นะ แบบนี้จำได้ไหม อ่า เฉียง อ่า ทำเลย เฉียง เฉียงสองข้างไป ทั่วๆ ทั่วๆ เฉียงแล้วก็หน้า หน้าก็คือสอดเข้าระหว่างนิ้ว เฉียงหน้า ต่อไป อันที่สาม หลัง เฉียงหน้า หลัง ปั้น กำปั้น ทำกำปั้น แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่ง ลูบให้ทั่ว คำให้ทั่ว โป้ง นิ้วโป้ง อ่า นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง สองข้าง ปลาย ปลายนิ้ว ปลายนิ้ว ปลายนิ้วสองข้าง แล้วก็ข้อ นะจำได้ไหม อ้าวถ้าจำได้หนึ่งเฉียง หน้า หลัง ปั้น โป้ง ปลาย ข้อ นะถ้าจำแบบนี้เราจะจำได้ ถ้าใช้แอลกอฮอล์อย่างเดียว บางครั้งฆ่าเชื้อไม่ได้เพราะอะไรเพราะมือเราเปื้อน เราฉันข้าว จับข้าวเหนียว มือเปื้อน แอลกอฮอล์มันเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นที่สำคัญมือต้องสะอาดแอลกอฮอล์จะได้ผลก็ต่อเมื่อมือสะอาดไม่มีสิ่งสกปรกอยู่แล้ว แอลกอฮอล์จะฆ่าเชื้อโรคแต่ว่าไม่สามารถเอาสิ่งที่มันเปื้อนๆออกได้ มือนั้นต้องล้างมือบ่อยๆถ้ามี น้ำมีสบู่อยู่ใกล้ๆก็ใช้น้ำกับสบู่ล้าง อยู่เสมอก่อนที่เราจะจับอะไรก่อนที่เราจะจับใบหน้าของเรา นะ นั้นอันนี้คือสำคัญ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ที่เราควรจะทำก็คือ อยู่ห่างกัน อย่างน้อยกี่เมตร อย่างน้อยกี่เมตร สองเมตรเพราะว่าเวลาที่เราไอเวลาที่เราไอ ปกติเราไอเนี่ย เสมหะหรือว่าละอองของเราจะออกมาได้ประมาณหนึ่งเมตร แต่ว่าเราก็เผื่อไว้เผื่อบางคนตัวโตๆเวลาไอมันอาจจะเวลาไอแล้วมันก็โน้มตัวไปข้างหน้ามันอาจจะไปถึงสองเมตรเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ห่างกัน ระยะสองเมตร ก็มักจะปลอดภัย เวลาไอควรจะทำยังไง เอามือปิด อ่าใช้ส่วนอื่นใช้ส่วนอื่นใช้ แขนท่อนแขนหรือว่าใช้ไหล่ นะ ถ้ามีหน้ากากทำยังไงเปิดหน้ากากออกไอไหม ไม่ไม่เปิดก็ไออยู่ในนี้เพราะว่ามันเป็น ละออง จากการไอของเรา มันก็อยู่ในนี้มันไม่ไปให้คนอื่น นะฮะอันนี้ต้องป้องกันด้วยป้องกันไม่ให้เราเอาเชื้อไปให้คนอื่น หรือไม่ให้คนอื่นเอาเชื้อมาให้เรา ตอนนี้ใครเป็นโควิดบ้าง ยกมือ ใครเป็นละ รู้ไหมว่าเป็น มีเณรเห็นมีคนบอกว่ามีเณรรูปหนึ่งที่วัดเป็น มีไหม ไม่มี โควิด เวลาที่เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีอาการ จะไม่มีอาการ มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบห้า คนเวลาเป็น แล้วจะต้องไปหาหมอเช่นมีไข้เจ็บคอมากไอมาก มีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องนอนโรงพยาบาล แค่นั้นเอง นะ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาการไม่หนัก เดินไปเดินมาได้ ก็เลยเอาไปติดคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ป้องกันตัว ไม่ระวัง เราก็จะมีโอกาสติดเชื้อตรงนั้นได้ แล้วถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรง เราก็จะป่วย ถ้าป่วยเป็นอยู่ในกลุ่มอาการเบาๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไร ถ้าอาการร่างกายไม่แข็งแรง หรือว่ารับเชื้อมาเยอะ เราก็อยู่อยู่ในกลุ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีอาการหนัก ก็ต้องไปหาหมอ พอไปหาหมอเนี่ย หมอก็จะตรวจ แล้วก็จะเจอว่าเราเป็น ก็จะต้องให้นอนโรงพยาบาล บางคนเป็นมากก็ต้องนอนในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งมีโอกาสที่จะเสียชีวิต นะ เพราะฉะนั้นโรคนี้น่ากลัวเพราะว่าส่วนมาก ไม่ค่อยมีอาการ ทำให้มันติดต่อกันได้ง่าย ตอนนี้ในประเทศไทยก็มีคนไข้อยู่เยอะพอสมควร อยู่เยอะพอสมควร แต่ก็ยังดีกว่าหลายๆประเทศที่ มีคนป่วยเป็นหมื่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกเราเวลาที่บอกให้ใส่หน้ากาก เราก็ใส่ บอกให้ล้างมือ เราก็ล้างมือ แต่พวกฝรั่งบอกให้ใส่ มันไม่ใส่ บอกให้ล้างมือมันก็เฉย เพราะนั้นก็เลยติดกันเยอะ นั้นก็ถือว่าโชคดีที่ เราทำตามคำแนะนำ เหมือนเณรน้อยทุกรูปเนี่ย ตอนนี้ใส่หน้ากากผ้า นั้นโอกาสติดก็จะน้อย ถ้าไปบิณฑบาตเป็นยังไง ใส่หน้ากากไหม ใส่เพราะอะไร เพราะจะได้ป้องกันไม่ให้ เผื่อญาติโยมที่เขาป่วย แต่ว่าเขาไม่รู้ อาจจะเอามาติดเรา หรือว่าเราป่วย แต่เราไม่รู้ เอาไปติดญาติโยม นั้นก็เป็นการป้องกันตัว นั้นช่วงนี้จะต้องป้องกันแบบนี้ไว้ก่อน อันนี้สำคัญ แล้วก็ก่อนจะฉันต้องทำยังไง ล้างมือ ล้างด้วยน้ำ กับสบู่ นะ ล้างด้วยน้ำกับสบู่ พอมือสะอาดดีเรียบร้อย จะใช้แอลกอฮอล์พ่น แอลกอฮอล์น้ำ แอลกอฮอล์สเปรย์ หรือว่าแอลกอฮอล์เจล ก็ได้ อันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นคำว่ากินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ อันนี้จะช่วยเราได้ ไม่ใช่ช่วยเฉพาะโควิด ช่วยโรคที่โรคมันติดต่อกันจากอาหาร จากเชื้อที่จะเข้าทางปาก เราได้ทุกโรค อันนี้สำคัญ คราวนี้ช้อนกลาง ตอนนี้ก็เปลี่ยนแบบใหม่แล้ว ไม่ใช่ช้อนกลางธรรมดาแล้ว เป็นช้อนอะไร ช้อนของใครของมัน ช้อนที่เราตัก จากถ้วยแกง แต่ไม่ใช่ตักมาใส่ปาก ตักเสร็จเอามาใส่จานของเรา แล้วก็วางกลับคืน คนอื่นก็จะต้องมี เพราะนั้นตอนนี้จะต้องมี ช้อนคนละสองคัน คันหนึ่งช้อนส้อมที่เราตักเข้าปากเรา อีกช้อนหนึ่งก็คือเราจับตัวเนี้ยเราไปตักอาหารมาใส่จาน หรือว่าใส่บาตรที่เราจะฉัน นะ จะเป็นแบบนี้ เพราะนั้นก็จะไม่มีใครมาจับช้อนเดียวกับเรา ลดการสัมผัส ซึ่งถ้าแบบนี้ก็จะสามารถช่วยได้ ป้องกันการติดต่อของโควิดได้ ถ้ามีเณร รูปหนึ่งในนี้เป็นโควิดจะต้องทำยังไง ที่เหลือ ถูกกักบริเวณ สิบสี่ วัน ทำไมต้อง สิบสี่ วัน อ่า ใช่ เชื้อโควิดเวลาที่เข้าร่างกายของเรา ส่วนมากจะเริ่มมีอาการวันที่ ห้า นะ ถ้าเร็วๆก็คือวันที่สองที่สามก็เริ่มมีอาการแล้ว แต่ส่วนมากที่เราเจอก็คือมีอาการวันที่ห้า แต่ช้าที่สุด เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คือวันที่สิบสี่ เพราะฉะนั้นถ้าหลังวันที่สิบสี่ มักจะปลอดภัย ใช้คำว่ามักจะปลอดภัยนะ ไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จะมีอาจจะมีหนึ่งในพันหรือว่าหนึ่งในหมื่น ที่วันที่ยี่สิบก็ยังมีอาการ ก็เริ่มมีอาการ หลังจากที่ได้รับเชื้อเข้ามา เพราะฉะนั้นเวลาที่ มี เณรรูปใดรูปหนึ่ง เกิดโชคร้ายเป็นโควิด นั้นเณรรูปอื่นที่เหลือ เพราะว่าสัมผัสกันใกล้ชิด ก็จะต้องถูกกักบริเวณ ถ้าอย่างหมอเนี่ยเพิ่งมาวันนี้เนี่ยแล้วเณรเป็นโควิด หมอก็ไม่ต้องกักบริเวณ เพราะว่าไม่ได้สัมผัสใกล้ชิด ไม่ได้นอนอยู่ด้วยกัน ไม่ได้ สวดมนต์ด้วยกัน ไม่ได้นั่งสมาธิ ไม่ได้เดินจงกรมด้วยกัน เป็นหลายๆอาทิตย์ อันนี้มาสัมผัสแบบชั่วครั้งชั่วคราวมาให้ความรู้ แล้วก็กลับไป แต่หมอก็ต้องเฝ้าระวังว่า เอ๊ะ จะมีอาการอะไรไหม จะมารับอะไรในช่วงสั้นๆนี้ไหม กลับไปก่อนขึ้นรถ หรือว่าขึ้นรถเสร็จก่อนจะ จับใบหน้า ก็จะต้องล้างมือให้สะอาด ต้องทำแบบนี้ให้เป็น กิจลักษณะให้เป็นนิสัยประจำ ก็คือมือเราต้องสะอาดก่อนที่จะจับใบหน้า ถ้าแบบนี้กลัวไหมโควิด กลัวไหม กลัว กลัวแล้วตกใจไหม กลัว แต่อย่าตกใจ เรามีวิธีป้องกัน หนึ่ง ใส่หน้ากาก สอง ล้างมือ อันนี้สำคัญที่สุด อ่า แล้วก็อย่าไปสัมผัสคนอื่นบ่อยนัก เวลาไปไหนมาไหน สมมุติว่าไปบ้าน เวลาเปิดประตูทำไง เออ เอาไหล่ผลัก เอาตูดดัน เนื้อบางคนก็ใช้เท้าดัน ช่วงนี้ต้องทำแบบนั้น แต่ก่อนเวลาเราใช้เท้าเปิดประตูถือว่าไม่สุภาพ แต่ตอนนี้ต้องทำแบบนี้ก่อนนะ จนกว่าเราจะมียาที่รักษาโรคนี้ ได้แบบชะงักกินแป๊บเดียวหายปลอดภัย หรือว่าโรคมันหายไป ตอนนี้ก็คาดแต่ว่าถ้าเราไม่มีการไม่มีติดต่อไปโรคไม่เกิดมากขึ้น โรคมันก็จะค่อยๆหายไป เพราะอะไร เพราะว่าไวรัสมันลอยในอากาศไม่ได้ มันลอยอยู่แบบเราเดินไปสูดหายใจเข้าไปแล้วมันเข้าไปในปอดเราไม่ได้ ถ้ามันอยู่ในอากาศแป๊บเดียวมันตาย เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ไม่มีใครเป็นโรคโควิด ซ้ำๆติดต่อกันมาเรื่อยๆ เชื้อมันก็จะค่อยๆหายไป จนกว่าเราจะไปเอามันมาใหม่ ซึ่งอาจจะอยู่ในสัตว์ อาจจะอยู่ในค้างคาวครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเจ็บคอเจ็บคอแบบไหน
เจ็บคอ ทำไม
จะเจ็บแบบไหนจะเจ็บ
อะไรนะ
เจ็บคอแล้วเกิดโควิดจะเป็นแบบไหน
เจ็บคอ อาการของโควิดก็จะทำให้มีไข้ มีเจ็บคอ มีไอ ถ้าเจ็บคอเฉยๆก็ต้องถามต่อ เอ๊ะ ก่อนที่จะเจ็บคอ เณรไปทำอะไรมา ภายใน สิบสี่ วัน เณรต้องบอกเลยว่าวันที่สิบ เอ้ย วันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา หรือว่าวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมา เณรมาอยู่ไหน เณรอยู่กับครอบครัวไหม คุณพ่อไปไหนมา คุณพ่อป่วยหรือเปล่า เอาวันที่ สิบหก ไปทำอะไร วันที่ สิบเจ็ด ไปทำอะไร ไปที่ไหน ต้องไล่มาหมดเลย หมอจะต้องซักแบบนี้หมดเลยนะ เอ้ย วันที่ ยี่สิบ พ่อไปดูมวยที่กุดจิก พ่อไปสนามชนไก่ที่โนนไทย หรือว่าพ่อเพิ่งกลับจากกรุงเทพ เพราะว่าพ่อขับแท็กซี่ที่กรุงเทพ แล้วมาแล้วพ่อป่วย อันนี้เณรจะต้องถูกตรวจ เราก็จะรู้แล้วว่าเณรมีโอกาสที่จะติดจากคุณพ่อ ก็จะเป็นอันนี้ เพราะนั้นก็จะต้องจำให้ได้ว่า สองอาทิตย์ก่อนที่เราป่วย เราทำอะไร เราอยู่ไหน แล้วเราคุยกับใคร เอวันที่หนึ่ง มากอดพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็จะต้องถูกกักตัวเพราะว่าเสี่ยงมีความเสี่ยงเพราะว่าเณรเสี่ยงละ ถ้าเณร เอาไปตรวจตรงคอเพาะเชื้อดูไม่มีเชื้อ พระอาจารย์ก็ปลอดภัย แต่เณรต้องถูกกักตัวสิบสี่วัน ภายในสิบสี่วันถ้าเณรป่วย หมอก็จะมากักตัวพระอาจารย์ต่อ เพราะอาจารย์จะเป็นคนเสี่ยง จะมีความเสี่ยงสูง มันก็จะเป็นทอดๆแบบนี้ นั้นต้องดูที่ว่าอ่ะถ้าหมอถามว่าสิบสี่วันที่ผ่านมา เณรทุกรูปทำอะไร จำได้ไหม ไปกอดใครบ้างไปจับใครบ้างไปกินข้าวกับใครบ้าง จำได้ไหม ถ้าจำได้ก็ ต้องบอกมาให้หมด ไปกอดพ่อกอดแม่จับคนนั้นจับคนนี้ หรือว่ากอดกันเองทั้งหมด ฉันข้าวด้วยกันทั้งหมดทุกคนก็จะมีความเสี่ยงทั้งหมดนอนในห้องเดียวกันทั้งหมดก็จะมีความเสี่ยงทั้งหมด อันนี้ก็คือลักษณะของโรคโควิด ที่เวลาถ้ามีใครป่วยมีใครสงสัย ก็จะถูกหมอถามแบบนี้แล้วก็ไปตรวจร่างกาย ถ้าตรวจเจอแล้ว อย่างเนี้ยยังวิ่งเล่นได้อยู่ยังดื้อๆได้อยู่ ก็ กักบริเวณ ให้อยู่ในวัดก็ได้ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลก็ได้ พระอาจารย์ก็จะมีกุฏิ ที่แยกออกมาต่างหากอยู่ใกล้ๆป่าช้า ก็จะให้นอนคนเดียว อยู่ใกล้ๆป่าช้าเพราะกลางคืนก็จะไม่กล้าออกมา ก็จะไม่ไปแพร่ให้คนอื่น อันนี้ก็คือการกักบริเวณ ถ้าไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็จะให้อยู่ ในห้องไม่ให้ไปไหน ถ้าไม่ป่วยมากก็ กินยาแล้วก็ดูอาการนิดๆหน่อยๆก็จะหายไปเองส่วนมากหายเองโดยให้ยาไม่ต้องเยอะ นะ มีเณรรูปไหนสงสัยอะไรอีกไหม กลัวได้ แต่อย่าตกใจ ตั้งสติ รู้วิธีป้องกัน ถ้าสวดมนต์ทุกวัน นั่งสมาธิทุกวันเดินจงกรมทุกวัน ไม่ไปสัมผัสกับคนอื่นก็ปลอดภัย เพราะตอนนี้คิดว่าในนี้ไม่มีใครป่วย เวลาถ้าต้องออกไปบ้านไปเยี่ยมบ้านหรือว่าไปบิณฑบาตก็ต้องระมัดระวังตัว ใส่แมสใส่ใส่หน้ากากก่อน ก่อนจะหยิบจับใบหน้าก็ขอให้มั่นใจว่ามือเราไม่ได้ไปจับอะไร ที่เราไม่เคยจับ นะถ้าเราอุ้มบาตรบาตรของเราก็ปลอดภัยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าจับบาตรแล้วจะต้องมาล้างมือจับบาตรแล้วจะต้องมาล้างมือ เพราะอันนี้เราทำความสะอาดแล้ว แต่ถ้าอยู่ๆไปบ้านเอามือไปจับลูกบิดประตู ไม่รู้ใครจับบ้างอันนี้ต้องล้างมือก่อน นะถ้าเณรทำแบบนี้ก็ปลอดภัยจากโควิดเณรปลอดภัยพระอาจารย์ก็ปลอดภัย หลวงพี่หลวงพ่อทุกรูปก็ปลอดภัย นะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหม เนาะหวังว่าเณรคงจะไม่มีใครป่วยเป็นโควิดเนาะถ้าป่วยเป็นโควิดก็ได้อยู่กุฏิ กลางป่าช้าแล้วก็จะหาย ปลอดภัยจากโรค ครับถ้างั้นก็ ขอบคุณพระอาจารย์ครับที่เมตตาให้มาให้ความรู้กับเณรนะครับก็หวังว่าการให้ความรู้จะทำให้เณรมี รู้ในเรื่องของโรคโควิดบ้างแล้วก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติในการป้องกันตัว แล้วก็อาจจะบอกโยมพ่อโยมแม่ถึงเรื่องของวิธีการป้องกันตัว ได้ครับ
ก็มุทนาบุญขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา แล้วก็ให้ความรู้กับลูกเณร ลูกเณรมีใครเป็นโรคโควิดมั่ง มีไหม ไม่มี คุณหมอบอกว่าไง บอกว่าใครเป็นก็จะไปอยู่ข้างๆเมนนะก็จะหายเร็ว หายเร็วเลยอยู่ข้างๆเมน เพราะอะไรถึงหายเร็ว กลัว เพราะว่าไปอยู่ข้างๆเมนแล้วไม่กล้าออกไปไหน ไม่กล้าไปติดต่อกับใคร เอาตอนนี้ถามลูกเณรแล้ว โรคโควิด เราจะป้องกันได้อย่างไร หนึ่งล้างมือข้อที่หนึ่งล้างมือบ่อยๆข้อที่สอง ใส่หน้ากากอนามัย ข้อที่สาม ไม่ไป ร่วม กับคนหมู่มากหรือชุมชน ถ้าจำเป็นต้องไปต้องทำไง ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็มี เจลล้างมือเจลล้างมือนอกจากมีเจลล้างมือแล้วเนี่ยเราจะต้องล้างสบู่ก็ได้ ใช่ไหม แล้วก็วิธีการเปิดประตูทำไง เอาศอกก็ได้เอาขาก็ได้ ถ้าหากว่า ไม่มี เราไม่มีหน้ากากอนามัยเรา ไอทำไง ใช้ศอกเอาลองทำดิลองทำลูกเณรลองทำ นั่นแหละ ไอ แรงลูกเณรเข้าใจ นอก นอกจากนั้น เราบอกโยมพ่อโยมแม่ได้ไหมเพราะงั้นเราต้องใส่ตลอดเลย หน้ากากอนามัยต้องใส่ตลอด ถ้าเราไม่ใส่เสี่ยงไหม เสี่ยง เสี่ยงเป็นเองแล้วก็ต้องติดเพื่อนด้วยติด ถ้าอยู่กับพ่อกับแม่ก็ติดพ่อติดแม่ด้วย อ้าวตอนนี้เมื่อกี้ฟังคุณหมอแล้วตอนนี้อยากจะฟัง พวกเราเองเอาวันนี้ให้ คุณของ มารดาพร้อมกัน ข้าขอกราบไหว้คุณ พระบิดา และมารดา เลี้ยงลูกเฝ้ารักษา นั่นแหละสิ่งนั้นใจ ว่าสน ซึ่งคุณนา และข้าวที่ป้อนมาและน้ำนมที่ลืมกินและน้ำนมที่ลืมกิน แทนคุณพระกระพือลอยกระพื้นเป็นอาจิน อย่างไร ก็ไม่สิ้น อานนท์เอ๋ยพระคุณนั้นอานนท์เอ๋ย อ่านลิงข้างก่อน อ่านลิงข้างพลางปาก จับมามะ สารพัด ฝึกหัดได้ดังใจหมาย เราเป็นสามเณรพระอาจารย์สอนจนแทบตาย ถ้าเอาดีไม่ได้ ก็กลายลิง ผี ผีขี้เกียจเสนียดจังไร อยู่กับใคร จังไรชิบหาย อยู่กับหญิงทำสิ่งวอดวาย อยู่กับชายทำลายครอบครัว อยู่กับสามเณรก็ ตัวที่ค่อยออกไป ไป กิจเนี่ยมีกิจมีด้วยเหรอ มันเข้ามาคุมกิจอยู่คนเดียวล้มเลยผี เอา คาถาที่ให้อยู่ที่บ้านอยู่กับใครใครก็รัก อยู่ ชื่นใจ อยู่ที่โรงเรียน ช่วยงานคุณครู ศิษย์มีความรู้ คุณครูก็ชื่นใจ อยู่ที่ไหน ก็ไม่เกะกะ เป็นเด็กมีธรรมะ พระก็ชื่นใจหลวงพี่หลวงพ่ออยู่ข้างเราชื่นใจเลย อยู่ที่ไหน ก็ไม่ขี้ขลาดเป็นเด็กที่ฉลาด ประเทศชาติก็ชื่นใจ เห็นไหมเราได้จบทั้งหมดแล้วเอาสามเณรใจเพชร กตัญ นอนนานงาน ใช้บ่อยเงินไหล อย่ น้อยอย่ารอวาสนา งั้นเณรอย่ารอวาสนานะถ้ารอวาสนาไม่ได้ โอ้ ไม่ต้องดูหนังสือแล้วเดี๋ยว ฝันเอา ฝันเอา ต้องดูหนังสือถ้าไม่ดูหนังสือเนี่ยหลวงพ่อมงคลลาภก็ไม่ช่วยแต่ถ้าดูหนังสือหลวงพ่อมงคลลาภก็จะช่วยเราเอง ช่วยเรา ดังนั้นเราจะต้อง ช่วยตัวเองก่อนอัตตาหิ อัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน เห็นไหมเราต้องพึ่งตัวเองนะอย่าพึ่งอื่น ตอนนี้กราบพระวันนี้ได้เลิกก่อนเวลา กราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ กราบอาจารย์พร้อมกัน